ลักษณะพื้นที่ก็เป็นโล่งๆครับสระโครงการก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับโล่งๆเนาะ โอ้หางปลาโอ้ไงครับไส้นี่นี่ โอ้โห เอา โอ้เนี่ยโลอัพครับตัวนี้ นี่
<laughs>
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาเหมาสระ ราคา 1,000 บาทครับสระนี้เป็นสระของแม่ไผ่นะครับเนาะอยู่ทาง บ้านทุ่งฝนตำบลทุ่งฝนอำเภอทุ่งฝนจังหวัดอุดรธานีครับเป็นสระโครงการนะครับค่อนข้างใหญ่เลย ลักษณะพื้นที่ก็เป็นโล่งๆครับสระโครงการก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับโล่งๆเนาะ จักจะมีปลาบ่มีปลาครับเพราะว่าปลาบ่ค่อยขึ้นปานใด น้ำหังขุ่นๆขุ่นเพราะว่าหยังบุนะ <laughs> ลุ้นเบิ่งนำกันครับสระนี่ 1,000 บาทเนาะครับ ทีมงานบาอองนะครับแล้วก็พ่อครับนะ พอเทียมทางผลคือเก่าแล้วครับ3คนนะ แม่จะตามมาที่หลังครับ เริ่มสูบในช่วงแรกๆนะครับน้ำเป็นลักษณะแบบ ขุ่นๆแล้วมีฟอง
<laughs> ย่างอยู่ว่ะ
นี่ใช่ล่ะ
แล้วมัน
ฮะ
ไอ้ตัวใหญ่บ่นี่
แต่มันใหญ่บ่หน่อยแล้ว
เออนั่น
มันบ่ใหญ่เราก็ต้มอย่างเดียวโลด
ล่างใส่ ไปเลย
นั่นเด้ปลาไหลเด้ปลาไหลอยู่นี่ก็สิไป
ย่างปลาไหลนำ นี่เราใส่เครื่องไปตุเทียม
บ่ยัง
ผ่านไข่
เพราะใส่หยังเอาตะไคร้มาใส่เทียม
บ่ใส่บ่ เครื่องต้มไก่นะครับ ไก่ตัวหนึ่งต้มอิ่มอยู่หรอกนะ ต้มเบิดเลยบ่แม่
ใส่หลายๆเลยมันบ่สม
โอ้เดือดแห้ง
เดี๋ยวบ่เข้มมันใด ลงไปเลย
ใส่เครื่อง ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ แล้วก็เพิ่มความเปรี้ยวใส่บักขามเปียก เติมเกลือนิดนึง
หน่อย
เพิ่มน้ำก็ได้ มันเพิ่มก็เต็มหม้อพอดีแล้วโอ้แต่ตอนนี้ก็เต็มอยู่เลย
อย่าใส่หลายของมันสิสาบ่เบิด
บ่ย่างเนาะ
เรียบร้อยครับต้มไก่เฮาตักตักตัก ถ้วยเฮา
โอ้น้ำขาวจนพูดเลย
มันนะไก่ถือว่ามันอยู่เติบอยู่เดะ
มันก็สิแตกลงไป
ไก่พันธุ์บ่แม่
ไก่อันอิหยังก็ไก่อัน
ไก่ธรรม
หอมนะ
ไก่สะอิหยังสามสาย
แดนดิน
มันเป็นแบบ
เป็น
ใส่นี่จักหน่อย
หัว
ฮ้อนแหน่นิดนึง
หัว
โอ้แต่หัวไปให้
เอาผมมาหัว บ้าน
ตอนนี้
เรียบร้อยแล้วครับ ต้มไก่นะครับมื้อนี้ ข้าวแลงนำกันนะครับ ข้างสระคือเก่า
ครับ
แรงก่อนเด้อบัดนี้เอาเลย แซ่บบัดนี้
จำได้ว่าเรากินต้มไก่ล่าสุดตอนใดวะโดนเติบไปเด้ <laughs> มีแต่เอามาอบมีแต่เอามาย่าง
บ่มีใบนะแต่
มื้อนี้กินต้มครับ
ปิ้งเอียน
หอมบ่มีปานใดเนาะ
ปลาไหล
หอมบัวเราบ่มีเนาะ ใส่ต้มไก่นี่
ไปตาม
ตามที่ตาม
ตามมีตามเกิดอะเด้
แม่ครัวหายหลาย
นะครับกินข้าวข้างป่ามีหยังเราก็ใส่ส่ำนั้นล่ะ แซ่บแซ่บ จูดี้หิวข้าวแรงครับเดี๋ยวแม่เฮ็ด
แซ่บอยู่กับผู้
เมนูให้จูดี้ <laughs> เพราะว่าจูดี้กินอาหารที่แบบ
ละ
แน่นๆแข็งๆบ่ได้นะครับต้อง คอยใส่น้ำให้กิน สดน้ำร้อนๆเนาะ บรรยากาศ กลางทุ่งจั่งซี้สุดยอด
ปลาไหล
เอ้อโอ้ยเอ้า ขวดคนยัง
อยากให้เกาหลังให้มันก็เลยขวดขอ ภาพสาในช่วงเช้าครับน้ำบ่ทันบกดอกเนาะแต่ว่าหัวกะโหลกมัน เขินน้ำแล้วครับก็เลยต้องขุด ลงไปจักหน่อยเนาะครับ พื้นที่ก็ค่อนข้าง ลึกพอสมควรเนาะครับนี่เนาะ แต่ว่าก็จะเหลือบ่หลายแล้วครับ สูบอีกจัก2 ชั่วโมงนะครับน้ำก็น่าจะบกเบิดนี่ล่ะ
เนี่ย นั่นแหละเห็นบ่
ทางผุนมันเป็นแอ่งน้ำครับมันบ่บกเนาะเราก็จะกั้นไว้ก่อนครับ ให้ฝั่งทางนี้บกก่อนแล้วค่อยเก็บปลาเนาะ เก็บไปทีละฝั่งก่อนครับ กั้นไว้แล้วเดี๋ยวค่อยไปสาทีหลังเนาะ เรียบร้อยครับ
บอกไว้ยันมาตัว
เอาเก็บฝั่งหนึ่งก่อนครับเครื่องนี้เนาะเครื่องนั้นเดี๋ยวเราค่อยสาทีหลัง เดี๋ยวปลามันจะตายครับหันบกพร้อมกัน
ปลาพวกสามตัวป่ะล่ะ
มีอยู่เห็นหลายอยู่ตัวมุดตม
หลายอยู่
เทียมหลายอยู่ เก็บไปละ
ยันคัก
ปีแรกที่สูบบ่ปานใดเด้
ย่าง ย่างเร็ว
ปีที่สองมาแกนขึ้นเรื่อยๆเด้
รอบไปใหม่หมดละคิดว่า
มันเห็นปลาดุกมุดหลายอยู่ทางนั้นปลาดุกปลาคอ มันมักอยู่น้ำปลาซะ อันนี้ฮอดปลาไหลพุ่นละ
มีหมองหลบแดดเนาะตรงแปลน
ปลาดุกครับปลาดุกโอ้ปลาดุกใส่นี่แหละ
โอ้ย
ใส่
นี่
คอ
กำลังปน
เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว
ระวังขี้ตุ่มแน่แต่ปลาใส่แน่
โอ้นี่ปลาดุกเต็มเลยครับเด้อ
โอ้โห
ได้ใบไม้โคตรดกทีเดียว
จะคุบแห้งเอาออกแล้ว ปลาไหม
อ๋อมันอยู่ในใบไม้นี่แหละ
เอาปลาดุกมาใส่ดิปลาดุกมาใส่ดิ
ปลา
ใช่นี่
พ่อ พ่อให้มันมาเป็นเนาะ
ควรใจเย็นๆไปเรื่อยๆไปเร็วๆมันผ่านมันดิ
ใจเย็น
นี่ดิ
นี่เห็นป่ะโอ้ มาเรื่อยๆครับปลาบุกมันมุดในใบไม้นี่แหละ
ถุงปลา
นั่งมันปวดหลัง
เออ
เนี่ย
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 เอาว่ากัน ไป
เนี่ย
งูเนี่ย
ไม่เอาเดี๋ยว เขาจะส่วนได้
หักเลยได้ป่ะ
ได้
เนาะมัน บ่ได้ที่
โอ้บ้าป่า
ใส่
โอ้กำแก่
โอ้ปลาไหลนั่นเห็นป่ะพ่อไปแล้วปลาไหล
ไม่เอา โอ้สนิทตอนกำลังแสบขึ้นเนาะ
อย่างเด้
ย่างไหม
มันจะมีอีกอยู่นี่
ยำดูบ่ค่ายเลย
นี่
มันบ่ลงเลยเจ็บหัวเนี่ย
ไป ใช่
โอ้เอาแม่แม่
โอ้โหปลาดุกไปอีกแล้วโอ้
เอาแม่ ลุกลุกลุก
โอ้ปลาดุกหลาย
ปลาดุกนี่
อยู่ป่านี่เบิดเลยวะเนี่ย
เป็นหนึ่งเลิศที่สุดก็คือปลาดุกนะใช่นี่
น้ำขุ่นๆเด้
แต่ว่าปลาดุกไอ้ช่วงนี้เนื้อแน่นๆแต่ว่าบ่ตัวใหญ่เด้
ตบมือไปบ่
บ้านปิ้งสามตัวบัดห้องฟักดีๆ ลาบบ้านนี่
โอ้
โอ้หางปลาโอ้ไงครับ
โอ้
เอาแม่เอาแม่เอาแม่
ใส่นี่ เอ
เจ้าสะแล้ว
อนี่ใส่โล
เจ้าสะแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ทั้งมือ
แต้มครับตัวใหญ่
พี่
โอ้ย
ตกใจ
เรื่อยๆ
นี่พี่นี่นี่นี่
เฮ้ย
นี่
ไปยังทาง
นั่น เห็นปะ นั่นนั่นนั่นเอา ปลาไหลหน่อย
เฮ้ย
จักหน่อยกัน
ครับ ซ่าซ่า
ดูว่า
ปลาดุกโอ้ยแต่ปลาดุกครับเทิง
หมุนน้ำใบไม้
ได้ไปล่ะ ปุ่นไปหลังๆ
ปลาหม่น
ตัวก็ใส่ซ้ำนั่นล่ะ
ตัวมันไปอยู่ไส
ไอ้นี่มีแต่ใส่ซ้ำนี่ครับปลาดุก ตัวใส่ใหญ่ก็จะมีอยู่ล่ะเห็นอยู่
ตัวมันไปอยู่ไส
มันอยู่ทางใต้เบิดคือได้บุ
ซ่าซ่าไปทางไหนเร็ว
หลายหลายหลาย ดินบ่แก่นว่ะดินนั่นบ่ลมจักหน่อยแน่ว่ะปลาไหลบ่มุดเนาะ แต่ขวดคันมีปลาไหลก็เอาง่ายเด้ครับ <laughs> อยู่ในใต้ใบไม้นี่
โอ้ถึงโอ้
โอ้โอ้เอาแม่อะไรให้หยัง
น้องเฮ็ด
บ่ปลาไหลวะ
บ่แม่
ใส่โอ้
เย็นเย็นเย็น
โอ้บ่ผิด
เอา
ไม่แล้ว
เรียม
โดดขึ้นแล้ว
บ่ใจชอบกันดอก เขาถึงของสำมัน
โดดดอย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 มาเว้ย
เอา ใจชอบซ้ำได้
เต้นอยู่ทางไหนปะคอโอ้อยู่ปากทอพุ่นครับ
มันจะขึ้นเทิงบ่ได้เพิ่น
ไก่หนึ่งตัว
โอ้นี่ได้
โอ้
โอ้เอานี้เอานี้ไปไกลไม่แห้งก็ได้แห้ง
มันคนละงองละงองอยู่แถวนี้บ่ด้วยทั้งป่าทั้งงู
มันเขาในบ่เพิ่น โอ้
เออข้างในพุ่นข้างในพุ่น
โอ้เอา โอ้
เออ
ดินการแต่ว่า
ใส่เคิงโล
ดินการแท้สำ
โอ้ลุกผมเก่ง
หยุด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 
มันเขามา
หยุด
ทิ้งหมูมา
หยุด
อยากยินบ่การ
เป็นแม่ชั้นสอง
โอ้นี่ปลาเค็งตัวนึง นี่รูปมาน้ำใบไม้ เฮ้ยตัวเอง
นั่นนั่นนั่น
เฮ้ย
ลุก
ดูตัวนึงแห้งแล้วบ่เนี่ย
โอ้มันขึ้นมาถึงโคก
อย่างได้จำขึ้น
แห้งมันเศร้าเลย
บ่คันโบกมันขึ้นนี่นะ แต่โอ้
กูรู้อยู่บัด
เนี่ยโลอัพครับตัวนี้
แบบเฮ้ยท่านเพื่อน
ไปเลือกมากครับ
ว่าโคตร
เลือกมากพอดีได้เสียงเรียกเรียกอยู่พอ
โอ้ใส่ไงครับตัวนี้ โลอัพอยู่นี่
วัดเป็นยังวะ
โลอัพตัวนี้
เรียกเรียกอยู่บ้างขึ้นบ้านเอา ก็กูเทียงได้แล้ว
เอา
น้ำมาขึ้นดิ
โอ้ยปลาดุกปลาดุกปลาดุก
มันนอนเรียนกันกับกูเลยแล้ว
ขวดออกจังสั้นขวดปีนในแม่ลูกพี่
ลาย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 
เป็นจังขวดมานำหญ้าไหม
เอื้อนเขาตัว
ขวดสิตัว
มันจะนอนเรียนกัน
โอ้ยดี
โอ้ตกใจเบิดว้าโถไปอยู่ยังสั่นเบิดเลยครับป่า
มันงูดิ
กลูคิรีอยู่
โอ้ปลาดุกปลาตัว
โอ้ปาดกองกันอยู่นี่ครับสองตัว
นี่รุ่น อยู่ตรง
โอ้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 
บ่ยอมเลย
อันตรายกับปลาดุกน้อยปลาดุกหน้านี่แหละครับอันนี้ปลาดุกหน้าของแท้ครับนี่
เย็นเย็นเย็น
เฮ้ย
โอ้ยมันตัวน้อยโพด
โอ้โหเท่านั้น ปล่อยเขาไป
สองโตครับปลาดุกโอ้อย่างแสบดิปลาดุกหน้านี่เห็นได้
ปล่อย ไป
ส่วนหลายเขาเจ้าเอาไปนะครับปนโคน ปนโคนปนโตเนาะปลาดุกอีกแล้ว
เนี่ยเอาเลยเอาเลย นั่นน่ะ ปล่อยฉันไป
แสบดิครับปนโคนปนโตนี่ปลาดุกตัวซ้ำนี่กินเบิดโตเลย
ปลาดุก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 
เดี๋ยวไม่มีอย่างไร
โอ้ยป่ายุงสีเบิดครับ หัวมุดยุงสิ
อยู่เป็นกลุ่ม
มองรีมองเดียวนี่
ใบไม้เท่านี้ นี่นะฟันลงหลายเด้อตัวนี้ ฟันนี้เลย
เขามาส่วนตัว
โอ้ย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 ปลาคอบ่เป็นปลาดุก
ได้หาง
เอาละมีเสียงมาแล้วปะ
นี่นี่นี่
นี่ปลาดุกครับทั้งปลาดุกปลาคอ โอ้
นี่นี่
มาเรื่อยๆเลย <laughs> โอ้ป่าสานีบ่ธรรมดาเด้องามอยู่
โอ้บ่มีแนวปิดเลย
มันมีแล้วมีแล้วกับแบบบางท่อ
ใจเย็นผู้จัดการใจเย็น
เป็นเรื่องบัดบางท่อกับมึงบัดเร็ว
ผู้จัดการขางูเหรอ
โอ้ปลาดุกปลาสามตัวสามตัว
โอ้ขุดงูคนละตัวเลย
เอาเลยเอาเลย
ทางนั้นบ่มาปลาดุกเด้
เอาเลยเอาเลย
เดี๋ยว
ใจเย็นใจเย็นผู้จัดการใจเย็นโอ้ปลาดุกแสบงามครับมันหางตัวนึงโอ้ตัวใหญ่อยู่ตัวนั้น อยู่สีเบิดครับปลาดุก
เอาไปไม่ใช้ในหัวหน้าที่เตรียมก่อน <laughs> เอาตะปลา
โอ้ยปลาคอปลาคอ
พอ
บ่แม่นปลาดุก
นี่นี่นี่ นี่ตัวนี้ตัวนี้
เอาลงมาแล้วบัดนี้เอา
ตัวนี้ตัวนี้
เอาเขา
ตัวนี้ตัวนี้
<laughs> บ่ไหวแล้ว ปลดบ่ไหวแล้ว
ครับเร่งงานเร่งงานคนนี้เร่งงาน
เร็วเร็ว
เฮ็ดอยู่งานนั่นน่ะ
โอ้เดี๋ยวเบิ่งใหม่คนนี้
โอ้คออีกแล้วครับโอ้ใส่สวยตัวนี้ ไงไงไง เออ
โอ้ไปหาปลาข้าวน้อยให้หยา
จูดี
เดี๋ยวอย่างงบน้ำหมา
ไปหาปลาข้าวน้อยวะนี่ไหม ตัวน้อยๆไปหาอยู่
<laughs> อย่าไปหาลูกเขาเด้
เอาโอ้ปลาไม่เป็นดีฮะ
ออกแล้ว วาง
ไม่เนาะ
เอาเนาะ
ดุกอีกแล้วบ่โอ้คอนี่
โอ้
กำเน้นๆเอ้ยรุด
สอง
อ๋อ จับได้หลายเที่ยบ่ป่า
โอ้ยอมเลยว่ะ
บวกแองๆน้อยๆปลาดุกอยู่บ่ดิ
มันเครื่องให้ลูกพี่ มันเครื่องมันอยู่พี่หู้อยู่ดูดิ
ดุกมันไปตั้งแต่พุ่นน่ะ <laughs> เจอเนี้ย
โอ้นี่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 
โอ้ตัวนี้ใหญ่ๆครับ นี่นี่เออ มือที่สาม
ตัวนี้ตัวนี้
เออ
เอาไหมเอาไหม
รีบหัวกันไหมคุณ
บ่ข้ามตัว
บ่เข้า ทับสามเทียบแล้วปลาตัวนี้
บ่ข้ามไปเนี่ยวะ
โดด
ว่ามันข้ามบ้างไง
โอ้มันขึ้นมาอยู่เทิงๆพี่ ปลานี่เบิด
ถึงเครื่อง
ปลาไหลปลาไหล นี่หางปลาไหลอ๋อนี่แถวนี้
นี่ นี่นี่
ไหนดิ
นี่ปลาไหลให้ปลา
ไหลตัวบ่ใหญ่ เออ
เอาพอได้ทั้งหมดนะ สุดบ่ สุดบ่ลูกพี่ สุดบ่ สุดได้สิ เอาเอา
ปลามุมหนึ่ง นะครับโอ้หลายเติบอยู่ปลาคอใส่งามเทิงปลาคอปลาดุกปลา
เอานะ
เสียม
ผ่านไปแล้ว2 โล โอ้โห
โอ้
เอาคอกินห้อยอยู่สองตัว เปียกมัน ในมันนะครับ แต่มันก็ตัวลงน้ำนี่แหละ
เงี้ยพุ่มนะ
ส่วนใดที่เป็นแป้นปลาก็บ่อยู่เลยเด้ครับ บ่มีห้อยหมุน
พอแล้ว
โอ้หัวโผล่ไปได้อยู่สองสามตัว
เห็นบ่
บ่นี่อยู่ใต้กัน
เหยียบ ห้าง โอ้ลุก
โอ้ย กันแล้วเว้ย
นั่น
โอ้ขึ้นเทิงก็มีเอ้า
โอ้
โอ้ตัวใหญ่อยู่ดิ บ่รอดบ่รอดดอก
นี่
เอาเฮ็ดเป็นผักเป็นผักโอ้ปลาดุกก็หลายบัดนี้ เออ
นี่
เครื่อง
ดุกดุกดุกสองสามตัว
โอ้หางปลาดุกเอาเลยล่ะ จับปลาดุกน้ำพุ่นเฮ้ยไปข้างหลังก็มีว่า
ขึ้นกันหน่อย
ปลาคอแต้มแรก
เอาลงไหม
ปลาดุกบ่เนี่ย บริษัทน้ำก่อนบอง <laughs> ได้เด้
นี่
คอ
นี่ละตัวมันนี้
เริ่มสาน้ำอีกฝั่งหนึ่งครับเนาะ เหลือฝั่งเดียวนี่แหละมันเป็นแอ่งน้ำอยู่นี่ครับ ปลาอย่าง โอ้ ปลาตองปลาเสี่ยมครับ นี่ครับ ปลาพวกนี้ปลาที่เขาตรงสวิงเนาะ นี่ครับ ปลาเสี่ยมปลาดุกปลาคอ ปลาเสี่ยมนี่หลายนะครับมันจะมาเรื่อยๆล่ะ น้ำกำลังบกเดี๋ยวเห็นปลาแล้ว หลายพอสมควรอยู่เครื่องต่อเครื่องล่ะที่เขา เอาขึ้นไปไว้บางใดเนาะ
บอกกันนิดหน่อยก็แค่
หลายว่าตัวเทียม บาทเนี่ย โอ้กระสูบปลาขาวน้อย ปลาเสี่ยม
โอ้โหครับตกว่าครับฟังไหม โคตรโคตรว่า
เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราเก็บปลาเนาะบัดนี้ส้นตรงกลางครับ โอ้เบิ่งครับปลา
เอาอีกได้บ้านนี่
บกแล้วเต็มเลยแต่ว่า
ข้านเอาเลย
ทั้งหมุดแน่ทั้งเหลียวเห็นหลังอยู่นี่
ปลาจะตัวมันนี่แหม่
นู้นี่เจ้าน้องนะจะเป็นตัวนี้ กูด่ะ หมดหน่อยดิ
สาวบกเราก็ ร่วมกันนี่ไง
โอ้
เอา
โอ้
ทั้งปลาดุกเนี่ยมันจะจับยากกับปลาดุกแม่น้ำไปแล้วเนี่ย
เฮ้
เขาเอิ่นจับมือสองปลาตัวนี้ไหม
<laughs> จับปลาสองมือเฮ้ย
เฮ้เห็นบ่
<laughs>
ลุกลองอ่องเลยปลาล็อกลุกเอาเลยลุก เอาเลย
โอ้ดุกใส่ไงตัวนี้
ไง
โอ้นี่ครับเจ้าน้องเจ้าน้องสองตัวนี่
อืมโอ้
โอ้ปลาดุก
เฮ้ เฮ้
น้อยกันไรเนาะ
โอ้เอาตัวนี้ก่อนเถอะเว้ย เต็มมือเต็ม
เออ
โอ้ฮะโอ้โห
แต่ปลาดุกข้างในนี่
ลืมว่ามันปลานั่น
เจ้าน้อง นี่ โอ้โห
โอ้
เอา
บ่อยู่ไว้ตัวน้อง
โอ้นี่ โลอัพครับตัวนี้
ดินแห้งไรครับ เข้าตาคนครับ เข้าตาคนครับคนปลาครับโอ้
โอ้ไปเรื่อยๆไปเดี๋ยว
ใส่มันก็ได้
โล
เป็นไงไหมพี่
อัพโลอัพอยู่
โอ้
ทางรถ
โอ้
ลองจะลองกันเลยเว้ย
โอ้
บ่ยอมง่ายๆเด้เพิ่น
เขาย่อมได้
มันอยู่ในบวกนั่นปาดปลาดุกอยู่เรียๆเรียอยู่
เที่ยว
ไปยังไป
โดดออกก็มีไปเนี่ยเอา
ให้บวกกัน
ขั้นบวช
หนังบ่เด้
หนาบ่โอ้วิ่งวิ่งวิ่ง เดี๋ยวมันจะได้หรอก
ใส่วิ่งด้วยปะเนี่ยคุณเดินหลังอ๋อง ลุกไปแล้วไปแล้ว
ปลากระแยงล้วนๆ
เย็นเย็น
แต่แง่กัน
เย็นใจร้อน เนี่ยฮ้อนห้องกาดเนี่ย
ปลาดุก
หลายอยู่ครับป่าโอ้
เย็น
เอาพ่อพี่ มันจะตาย น้ำตายโคก
เย็น
<laughs>
เย็นเดี๋ยว
ปลาดุกต้น
ปลาดุกบ่ฮะ
ดุกปลาดุก
ผมแย่งก่อนเย็น
โอ้คอ
ขาดห้อง
ปลาดุกนะ
เห็นหนองบัวตัวนี้จังหน่อย
เอา สามตัว
<laughs> ตามเลยบาทนี่
<laughs> เนี่ยจับง่ายเด้
นี่นะเห็นปะ
หนองบัว
เนี่ย
เหลือหลายอยู่เด้ปลาดุกในตุ่ม
เดี๋ยวนั่งติ่งข้างไหนยง มันอันนั้นมันปักขาเอาเลย
เฮ้ย
นี่นี่นี่
จะก็วัดบุกไปยังดะ
สนใจที่เดียวบ่ได้เปล่า
น้ำมันหน่อย
ก็วัดบุกไปยังนะ
เน็กเอียง
ค่อยปัดใส่ปัดใส่ไหมโอ้ยใส่บ่ได้แล้ว
ปลาดุกว่ะ ตัวเดียว นี่ได้เขาอยู่เขาอยู่
ปัดใส่ปัดใส่เอา
โอ้สวยสวยแต่ละตัว ลูกหน้าครับ
มันติ่นแห้งเป็นเสียวอ่ะ
มาคิด ไม่แต่ปากกาตัวแม่เฮาพี่
เดี๋ยว
โอ้ปลาดุกคือปลาคอคือโดดคือปั่น
ลุกลุก
ตัวเดียวตัวเดียว
มันลงร่องเลย
เฮ้ย
จับไง
อู้ยาจังบุ เดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งก็อ่อนตัว
อ่อนกันหนังมันจะ เนื้อมันจะ
แม่อีกแล้วโอ้เหยียบตายข้ามือเลย
แน่ จะสมนาบ่ สมนาบ่
โอ้ตัวน้อยมันก็เป็นแต่สร้างแต่เหรอ
ตายข้าเบิ่งบ่ติ
โอ้ ปากกระแย่งแม่มาสร้างมาแต่ใส่เหรอ
เหมือนกับหัวข้าม
ใกล้ห้วยสงครามเนาะ ใกล้รุ่มน้ำห้วยสงครามนี่ได้การแล้วปะ บ่ พี่อ๋องครับพี่
เออนี่ครับ
เอาดิ
หลายเติบอยู่โอ้แต่มันผสมผสานเนาะ
เอาดิ
ซุ่มหนึ่ง
มันจิตตายก่อนเอาไปข้างน้ำ
พอไงเอาไปค้างก่อน
ไปซ้ำ
เดี๋ยวเที่
น้องนี่เรียบร้อยครับ
ไป
เรียบร้อยแล้วนะครับซานี่เนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งปลาร่วมอยู่บ้านหมดแล้วครับ เรามาเบิ่งปลาร่วมนำกันครับโอ้ย มันโดดออกลาแล้วป่ะแม่
จักตับแตกแล้วล่ะ
<laughs> นี่ครับโอ้ปลาตัวงามครับเพราะว่ามันเป็นน้ำขุ่นเนาะครับปลามันจะตัวขาวๆ
คาดออกนี่นะ
อ๋อ
อย่างสี่คนซื้อดีดีครับใส่โลก็อยู่จัก3-4ตัว5ตัวนะครับ นี่แหละ ทางนี้จะเป็นปลาดุกครับแล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งที่เป็น ปลาขาวเนาะแม่ไปคั่วอยู่ครับปลางามอยู่เอาพอปิดไว้เนี่ย แต่ปีกายที่เราสูบได้หลายกว่านี้เนาะตัวไซส์2โลก็มี
ไปแล้วปลา3 ปีเนาะ
มันปลาโดนปีแต่ว่าปลาสานี่เป็นสาที่ มันอยู่ใกล้ห้วยครับ ปลาจะงามทุกปีนะอันนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วล่ะนะ
ทุ่งคราบ
เอาไปขายเบิ่งครับ สรุปเงินนำกันครับ สาโครงการสานี้เนาะ ทั้งหมดเท่าใดแม่
3,240 บาท
ขายได้ทั้งหมด 3,240 บาทครับ แล้วหาค่าใช้จ่ายก็มีค่าสระ 1,000 ครับ ค่าแรง2คนเรา 1,000 บาทครับแล้วก็มีค่าไก่กับ ค่าอยู่ค่ากินกับค่าน้ำมันนี่ตีไปประมาณ500นะครับเพราะว่าไก่ตัวหนึ่งก็100กว่าบาทค่าน้ำมันก็ประมาณ 400 ใช้ 300 ครึ่ง
เออ นี่ไปไก่เอา ไป500ก็ไปไก่
อ๋อครับ
โอ้เหลือ700 บาทถ้วนๆ
เหลือ700เนาะครับค่านี้ ก็บ่รู้ว่าปลาออกบ่แต่ว่าก็ถือว่ามีปลาอยู่แต่ว่าปีกายนี่น่ะปลาหลายแรงครับมีตัวใหญ่พร้อมตัวไซส์2โลก็ยังมีเนาะ
อืม 2 โล โล8ขีด9ขีด ปีนี้มันปลากะสิออกนำละ
ครับ มันปลามันปีเดียวปีกายนั้นปลาตั้งว่าจักปีเนาะเพิ่นว่า
ปลา2 ปี
ปลา2ปีปีนี้เราสูบปีต่อปีเนาะครับก็เลย มีปลาบ่หลายปานใดครับ
ปลาบ่หลายดอกแล้ว
แต่ว่าก็ยังถือว่ามีกำไรอยู่ดอกนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนครับลุ้นกันสาหน้าเนาะผมเต้ยบ้านนอกกับแม่ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
จ้า
แย้มสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้ะ
อาบน้ำให้น้องเด้อ